เอาอันนี้ก่อน
โอเค
อันนี้อะไรเนี่ย
นี่แตงโม
แตงโมอยู่ไหนนะ
แตงโมดูนี
อ้าวเก่งจังเลย
่
ต่อไปต่อไป ต่อไปอะไรดีนะ อันนี้ก็ได้ อันนี้
แครอท
นี่อันนี้ก็ได้
อันนี้ก็
อะไรเหรอ องุ่นอยู่ไหนนะ
อยู่นี
ว้าว่เก่งอันนี้อะไรเนี่ย
กระดิ่งประตูดิ
โอเค ถูกต้อง อันนี้อะไรเนี่ย
อะไรที่ส้ม
ถูกต้อง
นี่แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลถูกต้อง
นี่พริกอันนี้นี่
เลมอน
เลมอนอยู่ไหน
ถูกแล้ว เอาอันนี้เลมอน ถูกต้อง อ๋อ มันเบี้ยวใช่ไหม
เหี้ย
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ผิด
ถูกต้อง
นี่แครอท
อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้สับปะรด
ขอโทษ
ใช่ ใช่ครับ
แครอท
สับปะรดครับ
แครอท
สับปะรดครับ
เธอเออสาวเดียว